สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาปลูกผมด้วยกันของสูตรที่สี่ วันที่สี่นะคะ สูตรนี้เราจะทำกับน้ำมันงานะคะ สกัดเย็น น้ำมันงาสกัดเย็น และน้ำมันระเหยโหระพานะคะ นี่ค่ะ ตัวแม่เหมือนเดิมค่ะ อัญชันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเราจะผสมยังไง เริ่มเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งช้อนชา นี่ค่ะ ประมาณนี้ใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปเหมือนเดิม นิดหนึ่งก่อน สามช้อนชาแล้วก็ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คนให้เข้ากันสูตรนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาสกัดเย็นนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนด้วยก็ได้นะคะ แค่ใช้สองช้อนช้อนสองช้อนชานะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ไม่เยอะกว่านั้น ถ้าเยอะกว่านั้นมันก็จะเยิ้มเกินไปค่ะ ก็ไม่ดีต่อรากผมนะคะ เราใช้แต่พอดี เนี่ยค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้เนียนเลย ประมาณนี้เนี่ยได้ที่แล้ว เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ นี่เลยค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็น้ำมันงาสกัดเย็น ใส่ลงไป ครึ่งช้อนชานะคะ ไม่เยอะนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะน้ำมันระเหยโหระพานะคะ สามถึงสี่หยดนะคะ เนี่ย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนให้เข้ากัน สูตรเนี้ย ทำให้เราคลายเครียดด้วยนะคะเพราะว่าน้ำมันระเหยโหระพาเนี่ยดีมากๆเลยค่ะถ้าใครรู้สึกปวดหัวเนี่ยจะช่วยได้เลยนะคะทำให้เลือดเราไหลเวียนดีแล้วก็รากผมแข็งแรง และก็แก้ผมหงอกด้วยค่ะ เนี่ยคนให้เข้ากัน เนี่ยประมาณนี้ค่ะ คนนานหน่อยนะคะเพราะว่า เนี่ยถ้าถ้าเกิดเราคน ไม่นานนะมันก็จะไม่ไม่ละเอียดนะคะ ให้น้ำมันโหระพากับน้ำมัน งาสกัดเย็นเนี่ย เข้ากัน เนี่ยค่ะ ได้ที่แล้วเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วง่ายมากค่ะขั้นตอนการหมักเหมือนเดิมนะคะ จะราดลงบนเส้นผมและหนังศีรษะให้ทั่วเลยก็ได้หรือว่าชุบก็ได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้จะมีน้ำเยอะหน่อยเหมือนสูตรแรกนะคะแต่ยุกีจะใช้สำลีชุบให้ทั่วหนังศีรษะ และเส้นผมแล้วก็นวด นวดให้ทั่วเพื่อให้เลือดของเราไหลเวียนเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะครอบด้วยหมวกเหมือนเดิมค่ะ สามสิบนาทีเสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดเป็นอันเสร็จนะคะแล้วก็ซับผมให้แห้ง แค่นั้นเองค่ะง่ายมากให้ทุกคนทำดูกันนะคะนำไปใช้แล้วก็ลองทำกันนะคะเพื่อผมของเราจะได้ ดกดำสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้สูตรเนี้ยสูตรที่สี่ ของวันที่สี่นะคะ สำหรับวันนี้ยุกีขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ